สนามที่หนึ่ง แล้วก็สนามที่สองโชเบโชไดเวอร์ โอเคสนามที่สองฟังสัญญาณจากพี่แน็กนะคะ ตอนณเดชน์ยาย่าระวังนะลูกสองคนนะคะระวังวงสวิงนะณเดชน์ยาย่าโอเคค่ะ ว้าว ready set 3 2 1 go shoot โอ้โห ยังไง ลงและผลออกไปเป็นสนามของลูกทีมพี่แน็กที่มาเลย
อีเดสเหรอ
เอานี้นะเอานี้ ไปกันต่อนะไปกันต่อระหว่างหมายเลข10สนามที่2ของพี่พ่อเน่ง battle กับน้องจักกี้ค่ะอันนี้เข้าตรงประตูกันด้วยนะเข้าตรงประตู
พี่เซนไปไซโคนอะไซโคนไซโซน
สนามที่
ใจครับพี่เซนใจครับแต่เดี๋ยวใจเชียร์ชิวหักครับ
เอาละ คู่นี้นะคู่นี้
ผมไปดูแจ็คกี้ข้างนอก
ใครชนะนะคะสนามพี่โต้นะคะส่งถุงตะกร้ามาให้พี่แน็กด้วยที่จะได้
ผมรู้แล้วพี่ไม่ได้บอก
battle ต่อ พร้อมแล้วเตรียมตัวฟังสัญญาณ Ready set 3 2 1 go shoot เอาละค่ะสนามที่สองนะฟังสัญญาณจากพี่แน็กค่ะก็ Ready set 3 2 1 go shoot เอาละค่ะลูกที่หนึ่งนะพ่อเน่งใช้เป็นเทมเพสค่ะส่วนตัวโคนอสนั้นเป็นของฝั่งน้องจักกี้อัลต้าโคนอสจากภาควัดซีรีส์ เนี่ย ยังไงครับพร้อมนะครับฟังสัญญาณจากพี่แน็กนะครับสนามที่เซน Ready set 3 2 1 go shoot นี่ ตอนนี้ เซนเป็นโอ
เอ้ยพี่เซน
โอเคพี่เซนนะครับส่งถุงมาให้พี่แน็กเลยค่ะนี่นะครับคราวนี้นะคะ สนามที่หนึ่งนะครับโอเค สนามที่หนึ่งของพี่โต้นะจะเป็นคู่ไหนต่อเดี๋ยวเตรียมมาเข้าตรงนี้กันเลยนะครับ สนามที่หนึ่งกรรมการพี่โต้นะหมายเลข3และหมายเลข11ค่ะหมายเลข3น้องโอ๊ค TPO battle กับคุณแม่น้องเบสค่ะเชิญเลย น้องโอ๊ค TPO มาเร็ว พร้อมนะครับสนามที่2 Ready set 3 2 1 go shoot มาลุ้นกันนะครับว่าลูกสี่นะคู่แรกนะระหว่างน้องโอ๊คนะคะกับคุณแม่น้องเบสนะครับใครที่จะได้อยู่ต่อนะครับ แล้วก็คู่สี่นะขออนุญาตประกาศด้วยนะว่าคู่สี่นะจะมี น้องปีพี่มิกแล้วก็น้องพร้อมนะทั้งหมด3คนจะต้องแข่งขันกัน2 ใน 3นะครับบอกก่อนนะเพราะว่ามีเพียงลูกเดียวเท่านั้น
พ่อน้องแบท
Ready set
มาครับโอเค
อันนี้คือตั้งใจใช่ไหมคุณแม่ อันนี้คุณแม่ตั้งใจชูดเบาเนาะ
เดี๋ยว ฝั่งนี้ระวังโดนพี่เซนด้วยนะครับ อย่าเพิ่งลุกขึ้นมาเนาะ
มีตัว
ดีมากครับ
ตึงกับตัวตึงตายกัน
อันตรายนะอันตราย
เลย
ขอบคุณมากครับ ได้ครับผม
ตอนนี้นะครับพ่อเด่งนะครับชนะไป1แมตช์แล้ว อ้าวพ่อเด่งนะครับชนะน้องเซนนะครับจะเข้าสู่8คนสุดท้ายเป็นคนต่อไปทันที
มาครับ
เอาละครับโอเคตอนนี้พร้อมแล้วฟังสัญญาณพร้อมกัน
โดนกีก้า
โอเคป่ะนั้นโอเคนะพร้อมนะครับสนามนี้ ready set 3 2 1 go shoot นี่สนามที่2แล้วพ่อหนึ่งนะใช้เป็นเทมเพสนะครับส่วนและกระลุกนะครับเป็นของฝั่งพี่เซนนั่นเอง สนามที่1ก็มันไม่แพ้กันกับระหว่างเบเกอร์สาวของเรา
อะไรนะ
คุณแม่น้องเบสนะกับน้องโอ๊คนะคะ ใครจะได้ บ้านไป
ไซโคนตายไซโคนไปแล้ว
สำหรับสนามที่2 นั้นก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้อยู่ต่อ
ไซโคนไปแล้ว
โอเคและคะแนนนี้เป็นของพ่อเน่งัไปค่ะ
เป็นคะแนนของคุณพ่อนะคร บ พ่อนะครับขอบคุณครับ
แล้วนะคะ โซเบโซไดเวอร์ค่ะกับหลานหนังค่ะ
ระวังนะเนี่ย
พร้อมนะครับสนามที่1ฟังสัญญาณ Ready set 3 2 1 go shoot
คนใดคนหนึ่ง
โอ้โหอันนี้เป็นการชู้ครั้งที่2ของเบเบดลูกที่เท่าไหร่ครับพี่โต หมายเลข2นะคะ นี่เอาละครับตอนนี้นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างก็ต้องมาดูกันนะครับ โอเคนะครับสนามที่2พร้อม Ready set 3 2 1 go shoot โอ้โห โอ้โห over finish ค่ะ
2-1ฮะ
มันมากมันมาก ลูกที่3โซเบโดไดรเวอร์
เชนต้องสู้ตรงไหนแล้วเทมเพสอะ
Perfect Finish นะครับของสนามที่2นะปะทะกับ เทมเพสค่ะและสนามที่1 Perfect Finish ปะทะกับเลดนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวนะครับฟังสัญญาณพร้อมกันสักครู่เดียวยืนก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวเมื่อยนะคะพร้อมเซตตัว Ready set 3 2 1 go shoot เอาละ โอ้โห What it และเป็น ยังไงครับยังไง
เทเพ
โอเคกรรมการเป็นส่งถุงแกงอ่ะ
ได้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 เทเพได้แล้ว
อ่า
แปะตัดหน่อย
รู้ก่อนเลยว่า
เป็นคะแนนของพี่เซนนะครับ
เอ้ยพี่เซน
โอเคอ่ะพี่เต้นอยู่ต่อแบทเทิลกับ